สวัสดีครับท่านผู้ชมผมโอ๊ตรัชพลกลิ่นเกษรครับและกราบสวัสดีคุณลุงครับ
สวัสดีลูกสวัสดี
ครับวันนี้เรามาไร่องุ่นณ กานดาที่จังหวัดกาญนะครับ วันนี้ก็มีคำถามจาก FC ครับ ที่จะมาถามคุณลุงนะครับ คำถามแรกเลยนะครับขออนุญาตถามคุณลุงนะครับ แต่ก่อนที่จะมีคำถามครับจะมี FC คนหลายคนเลยครับที่เขาจะสอบตำรวจและข้าราชการ ในปีนี้ครับ เขาเลยอยากได้คำอวยพรจากคุณลุงครับแล้วก็ วิถีการใช้ชีวิตการดำเนินการใช้ชีวิตใน ระบบข้าราชการไทยครับ ว่าควรทำไงครับ
เอา ได้ลูก เริ่มต้นก่อนนะอวยพรไปว่าให้ได้มันก็ไม่ได้หรอก <coughs> ผมใช้วิธีสอนลูกเนี่ย แม้ตัวเองก็ทำอย่างเงี้ยเพราะว่าได้ไม่มีโอกาสได้เรียนในโรงเรียนเขาสอบเทียบตลอดมศ.5 ก็สอบเทียบ ชุดพกศ.ครูก็สอบเทียบ5ชุดนะ วิธีการคือหนึ่งเนี่ยเราต้องซื้อหนังสือ
ครับ
ตำรานี่ให้พร้อมก่อน10 เล่ม ตำรา10 เล่มมาก็มีเก้าอี้นั่งแล้ว ผมจะติดปากกา จะมีปากกามีดินสอสีเขียวแดงเหลือง เวลาอ่านเนี่ย เล่มแรกอาจจะมี300 หน้า400 หน้า3 วันผมอ่านจบ3 วันนี้อ่านจบเลย จำได้จำไม่ได้ไม่เป็นไรจบ เล่มหนึ่งจบไปเล่ม2เล่ม3เล่ม10ใช้เวลาไป30 วัน30 วันหมดเวลาไป1 เดือนแล้ว พอเที่ยว2ก็เอา เขียวแดงเหลืองมาเน้นย้ำกากบาทดอกจัน เล่มละ7 วัน
ครับ
เล่มละ7 วันชดโน้ตย่อด้วย เที่ยวที่3 2 วัน10 เล่ม10 วิชาเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ120 วัน1 เทอมหมดไปแล้ว เพราะนั้นเนี่ยคุณต้องอ่านให้มากตัดผมให้สั้นง่วงนอนก็น้ำราดหัวฟึบไปก็ ตอนอ่านหนังสือนี่จะอ่าน ถึงตี 2เลยนะ เพราะไปทำงานตอนนั้นเป็นเสมียนอำเภอด้วยไงกว่าจะพาท่านนายอำเภอกลับไปส่งบ้านก็ 3-4 ทุ่มท่านนายอำเภอท่านทานเหล้าบ้างไปเยี่ยมชาวบ้านบ้างอะไรบ้าง4 ทุ่ม 5 ทุ่มเที่ยงคืนตี 1ตี 2นอน อ่านหนังสือพอตี 2ตี 5ตื่นมาแล้วตี 5ตื่นมาท่อง กฎหมายมาตรา288ผู้ใดฆ่าผู้อื่นผู้นั้นกระทำความผิดฐานอย่างเงี้ย ท่อง มันยังสดชื่นอยู่ท่อง พอพระอาทิตย์ขึ้น เริ่มมองเห็นแสง แดดแล้วก็ต้องไปล้างรถให้นายอำเภอ ล้างปิกอัพคันรถเก๋งคันมอเตอร์ไซค์คันต้องเกี่ยวหญ้าให้ม้าด้วยเขาจะมีม้าอำเภอพานโรงเขาเกี่ยวมาเราก็เอาหญ้าให้ม้าแล้วแปรงขนม้าด้วย เหนื่อยมันไม่ตาย
ครับ
เหนื่อยไม่ตาย เพราะนั้น หนูๆที่จะไปสอบตำรวจเนี่ยก็ขออวยพรให้หนูประสบความสำเร็จนะ แต่หนูต้องอ่านหนังสืออ่านให้มากอ่านให้หนัก อ่านให้มากอ่านให้หนักอ่านทุกตัวอย่าไปเก่งข้อสอบ เก่งแล้วมันจะ เขาไปออกตรงจุดที่ไม่เก่งก็ มันจะไม่ได้ ถามสมัยผมเรียนรามเนี่ย ลงกี่วิชาก็ผ่านหมดเพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะไปค้นฎีกา ค้นฎีกาทั้งหมดนักกฎหมายเนี่ยเขาไม่เอาอะไรมาออกหรอกนอกจากเอาฎีกาที่ประชุมใหญ่มาเพราะเขากลัวผิด นะ
อ๋อครับ
เอาฎีกามารวมแล้วก็ทำพิมพ์เป็นเล่มขาย แต่เราได้ความรู้ด้วยเราได้ความรู้ด้วยก็แนะนำอย่างเงี้ย พี่เลสพันเอกกฤษฎากรกลิ่นเกษรนั่นก็สอบเข้าตำรวจ มันไม่อยากไปสอบอะบังคับให้ไปสอบพี่เลสนะ
ครับ
ก็ได้ที่2นะแล้วก็ไปจบปริญญาโทปริญญาเอกที่อเมริกาเตรียมทหารรุ่นเท่าไหร่ รุ่น30ในร้อยตำรวจรุ่น 51แต่พี่โรสเนี่ย
ครับ
เรียนได้ 1.09 ตกเลย ก็บอกหนูถ้าหนูเป็นลูกคุณพ่อนะหนูต้องอ่านอย่างนี้นะลูก ต้องอ่านอย่างนี้พี่โรสอ่านอยู่8เดือนได้ที่1ทางช้างเผือกที่1เตรียมทหารที่1ในร้อยตำรวจ
แต่พี่โรจน์ไม่ได้ไปกวดวิชาใช่ไหมครับ
ไปกวดวิชาแต่ก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์กับการกวดวิชานั่งอ่านหนังสือเอาเอง
ครับ
นั่งเอาผ้าห่มมุงเลยสี่ทิศนั่งอ่านนั่งอ่าน ต้องอ่านหนังสือให้หนักให้มากนะและเรียนเนี่ยมันไม่ยากหรอกในการที่จะได้เกียรตินิยมหรือว่าไปสอบแข่งกับเขา แต่เราจะต้องอ่านหนังสือให้หนักให้มาก อ่านทุกตัว อ่านทุกตัวทุกไอ้นั่นทุก ถ้าเราอ่านข้ามไปข้ามมานี่ไม่ได้ นะก็แนะนำหนูๆนะ ต้องอ่านหนังสืออย่างนี้ต้องอ่านหนังสืออย่างนี้ถ้าอ่านแบบ ไม่ค่อยอ่านแล้วก็ไม่ได้เรื่องนะโทรศัพท์
ครับ
หรืออะไรอย่าเพิ่งไปเล่นพอเรามาทำงานแล้วเนี่ยจะไปเล่นเมื่อไหร่ก็ได้ นะทิ้งไปก่อนเลยอ่านหนังสืออย่างเดียวอ่านตำราอย่างเดียวนะก็ขอให้พบความสำเร็จแล้วก็มาเป็นข้าราชการตำรวจเพื่อช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องที่เขายังทุกข์ยากไม่ได้รับความเป็นธรรมนะ
ครับ คำถามที่สองนะครับ จาก FC นะครับลุงเคยในชีวิตรับราชการลุงมาเนี่ยครับ ลุงเคยมีคำว่าท้อไหมครับ
ก็มี
เพราะอะไรครับ
เคยโดนร้องเรียน กล่าวหาไม่เป็นธรรมพอจะแต่งตั้งปุ๊บเนี่ยเนื่องจากว่าผลงานดี
ครับ
จะแต่งตั้งจากสารวัตรขึ้นเป็นรองผู้กำกับจากรองผู้กำกับจะเป็นผู้กำกับ จากผู้กำกับจะขึ้นเป็นรองผู้การโดนทุกครั้งทุกตำแหน่ง หนังสือพิมพ์ยักษ์ใหญ่ จะเขียนลงเลย เขียนลงคอลัมน์2 วันติดเลย โปรยใบปลิวด้วยอะไรด้วย เราก็ไม่รู้จะไปพึ่งใครเลยนะ เวลา ใครที่โดนร้องเรียนเนี่ย ใครที่โดนร้องเรียนเนี่ย เวลาส่วนกลางไปสืบเนี่ย สมมติโอ๊ตเนี่ยโดนร้องเรียนเนี่ย ส่วนกลางกองปราบหรือ
ครับ
อะไรไปสอบชาวบ้านก็จะลือกันเฮ้ยไอโอ๊ตมันโดนร้องเรื่องอะไรวะ นี่มีกองปราบมาสอบนะ พอครั้งที่สองเนี่ยมันก็เริ่มว่าต้องจริงนะ อันเนี้ยท่านไม่ต้องท้อใจนะลุงก็น้ำตาซึมเลยนะ ตอนนั้นก็คิด หนักเลยคิดหนักเลยคิดถึงขนาดจะไปยิงผู้บัญชาการ
คือเครียดมากครับ
ไม่ได้เครียดอะเราไม่ผิดแล้วก็ไม่ให้ความเป็นธรรมเราเพราะว่าท่าน จะเอาอีกคนหนึ่งขึ้นมาแทนเรา
อ๋อ
ก็อาจจะมีปัจจัยอื่นแฝงมาแต่ท่านก็เป็นคนดีก็เข้าไปด่าท่านเฉยๆเข้าไปต่อว่าท่านเฉยๆแล้วลุงก็เป็นบาปติดตัวนะ ลุงก็เข้าไปไหว้พระสยามเทวาธิราชที่วัดพระแก้ว และไปร้องเรียนกับศาลเจ้าพ่อหลักเมือง ว่าถ้าผมชั่วเนี่ย ขอให้ผมลดความตายโดนยิงตายอย่าพบความเจริญลูกเต้าให้ ครอบครัวชิบหายไว้ป่วงเลย แต่ถ้าผมดีผมทำเพื่อแผ่นดินเนี่ย ผมไม่รู้ว่าท่านเนี่ยศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่าเขามากราบไหว้กันเนี่ย ท่านแสดงอิทธิฤทธิ์ให้ผมเห็นหน่อยสิ คนที่ใส่ร้ายป้ายสีผมเนี่ยให้มันเส้นประสาทในสมองแตกตายหน่อย แต่ไอคนที่โง่เขลาเบาปัญญาให้เป็นอัมพฤกษ์อัมพาต โอ้แย่เลยลุง ปรากฏมีร้อยตำรวจเอก อยู่สืบจังหวัดเส้นประสาทสมองแตกตาย มีดาบตำรวจที่อยู่กับผู้การ
ครับ
เส้นประสาทในสมองแตกตาย มีผู้กองที่อยู่กับลุงเนี่ยเส้นประสาทในสมองแตกตาย3 คนนะ
โลกเดียวกันหมดเลยครับ
โรคเดียวกัน แล้วก็อีกคนหนึ่งเนี่ยกินเป๊ปซี่อยู่ แก้วเป๊ปซี่หล่นเลยเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตและอยู่สืบภาคอีกคนหนึ่งเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเดี๋ยวนี้ยังไม่หายเลย แต่คนที่ปราณบุรีเนี่ย ท่านศักดิ์ระพีไพเมืองเขาบอกไอ้เรวัตมึงเล่นคุณไสยมนต์ดำหรือเปล่าให้ลุงไปถอนคำแช่งนะ
ครับ
ก็มันเป็นบาปไม่อยากจะไปแช่งใครถ้าแช่งแล้วก็ แต่เอา คุณงามความดีกุศลผลบุญที่เราทำในอดีตชาติและชาติเนี้ยถ้าเราทำแล้วไม่มีใครเห็นหรอกแต่ถ้าท่านเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านเป็นพระสยามเทวาธิราชปกป้องบ้านเมืองศาลเจ้าพ่อหลักเมืองเนี่ยท่านต้องเห็นว่าผมดีผมชั่ว ผมไม่มีที่พึ่งแล้วผู้บังคับบัญชาผมก็แดกตังค์หมด นะ
ครับ
ก็อย่างเงี้ย ชิบหายหมด นะ ไอคนที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเดี๋ยวนี้ยังไม่หายเลยนะก็มาขอสมาลาโทษนะแต่ว่าก็มันก็ไม่หายเป็นไปแล้วเส้นประสาทในสมองแตกไป แล้วไม่ใช่มาเห่าตอนเขาเป็นเขาตายนะไปแช่งต่อหน้าเลย
ครับ ลุงนะครับ
ใช่ไปแช่งต่อหน้าเลยจุดธูป16 ดอกนะถ้าผมชั่วขอให้ผมชิบหายแต่ถ้าคุณชั่วหรืออิจฉาตาร้อนผมเพราะทำงานสู้ไม่ได้ขอให้แม่เส้นประสาทในสมองแตก มันก็เส้นประสาทในสมองแตก ก็ไปงานศพด้วย นะไปงานศพด้วยญาติเขาก็ไม่พอใจบอกไม่พอใจก็ฟาดกันเลย
ครับ
นะ ก็อย่างเนี้ย นะ มันก็บาปเลยไม่อยากจะแช่งใคร
ครับ
เหมือนกับถ้าบวชเป็นพระก็คงจะดีเหมือนกันนะเหมือนกับวาจาสิทธิ์อย่างเงี้ยนะแต่ว่ามันอยู่ที่กุศลผลบุญลูกลุงก็ได้ดีหมด คนทำชั่วเอาเงินชั่วมาใช้ส่งลูกเรียนลูกก็ติดยาไปซื้อรถก็รถจะคว่ำรถจะคว่ำไปซื้อรถอะไรความชิบหายจะมาเยือน แต่ของเราก็พอมีพอกินตามอัตภาพเรา ไม่รวยไม่จนมีกินสามมื้อฝนตกไม่เปียกบ้านลุงเนี่ยโอ๊ตเห็นใช่ไหม
เห็นครับ
เป็นทาวน์เฮาส์เนี่ย เป็นทาวน์เฮาส์แล้วก็ไอ้ตรงที่เขาจอดรถข้างหน้าลุงก็เอาอิฐบล็อกขึ้นมากั้นแล้วก็ต่อหมดไป40,000 กว่าบาทก็อยู่ตั้งแต่ปี31ยันเป็นผู้บัญชาการ
แต่ตั้งแต่ว่าเด็กๆนะลุง
ใช่ไม่ลุงก็อยู่ตรงนั้นเพราะลุงคิดว่าถ้าฝนตกมันก็ไม่เปียกนะ
ลุง ครับ
และเราก็เหนือกว่าคนอื่นอีกตรงถ้ามันร้อนก็มีแอร์
ครับ
ฝ้าก็ตีเองเตี้ยๆนะก็อยู่อย่างเงี้ย พอกินพออยู่ก็มีตรงข้าม เขาเป็นร้านขายก๋วยเตี๋ยวนะเมื่อก่อนนะร้านเจ๊อะไรนะออส
เจ๊ฟ้าครับ
เจ๊ฟ้ามีคนมาบอกเราก็เขียนพลตำรวจโทเรวัชกลิ่นเกษรบอกในพลอะไรว่ากระจอกชิบหายแม่นอยู่เป็นลังหนูแล้วบอก
ใช่ใช่
พระพุทธเจ้าท่านยังกุฏิท่านเนี่ยยังแค่กว้างแค่2 เมตรยาว3 เมตรนะ
ครับ
ของผมเนี่ย4 คูณ 4นะ
ใหญ่กว่า
ผมก็มีความสุขใหญ่ใหญ่ด้วยนะ มันอยู่ที่ พอพานออ่าง พอพานออ่างถ้าพอพานออ่างแล้วก็จะมีความสุข หนูรู้ไหมว่าลุงทำไมไม่เล่นการเมือง
ไม่รู้ครับ
มันยังอยู่ในยุคที่จะต้องซื้อ เสียงต้องใช้เงินเป็นปัจจัย เขาไม่ได้เลือกเราด้วยศรัทธาเป็นคนดีไอ้เรวัตนี่คนดีแต่ไม่เอาตังไปให้มันก็ว่าขี้เหนียว นะ สมมุติได้มาปุ๊บก็จะมีกลุ่มสสเราก็ต้องดูแลเขาเดือนหนึ่งเท่าไหร่ก็ต้องไปทุจริตคอร์รัปชันเดี๋ยวมันก็ติดคุกติดตาราง ก็มีบำนาญกินตามอัตภาพอย่างเงี้ยมา ถ้าวันไหนตังหมดก็บอกหมดแล้วนะครับมาไม่ต้องไปอายพูดตรงๆไป มันอยู่ที่พอพานออ่าง เหมือนกับท่านอดีตรัฐมนตรีท่านหนึ่งซึ่งท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะท่านก็ต้องไปทุจริตแล้วก็เอาเงินมาเลี้ยงดูกลุ่มสสแล้วก็ไปติดคุกติดตาราง ลุงก็คิดอย่างเงี้ยนะก็เลยไม่เอาลาภยศสรรเสริญเราก็อยู่ของเราอย่างเงี้ยดีกว่านะ
ครับ
ถามอะไรอีกลูก
แต่ถ้าย้อนกลับไปเรื่องเมื่อกี้เนี่ยตั้งแต่อดเด็กที่สัมผัสกับลุงมาจนโตลุงรับราชการเนี่ยลุงไม่เคยซื้อบ้านเลยครับลุงอยู่แต่แฟลต
ก็คือใช้แฟลตหลวงนะเมื่อก่อนมันไม่มีบ้านไง
คำว่าพอใช่ไหมครับ
ก็ซื้อบ้านเนี่ย ตั้งแต่ปี31 900,000นะผ่อน15ปีนะกว่าจะหมดเนี่ย ผ่อน15ปีนะก็ผ่อนหมดไปแล้วแล้วก็จะอยู่แฟลตหลวงตลอด ไปอยู่ที่ไหนก็จะอยู่บ้านหลวงอยู่แฟลตหลวงอยู่ตำรวจน้ำก็อยู่บ้านหลวงมาอยู่ที่หัวหน้าศูนย์สืบ จริงหัวหน้าศูนย์สืบนี่มันเริ่มเทิมนะ
ใช่ครับ
จะซื้อบ้านเดี่ยวอะไรก็ได้แต่ไม่เอา ไม่ไปรีดไปไถเขาไม่เอาก็อยู่แฟลตหลวงเอาแฟลตต้นโพนะโอ้โหอยู่ชั้น3ชั้น4นะแบกก็ลำบากนะมาเนี่ยนะ
ครับ
ก็ <coughs> อย่างเนี้ยเราอย่าไปทุกข์อยู่ตรงไหนก็ได้ฝนตกแล้วเราไม่เปียกพอแล้วนะ ตอนนั้นก็คิด หนักเลยคิดหนักเลยคิดถึงขนาดจะไปยิงผู้บัญชาการ